อยากให้คุณรู้ว่าใจของผมมันเป็นเช่นไรก็ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรก็ทำได้เสมอไปเพราะว่าฉันยังอยู่ตรงนี้เธอไม่เคยได้เห็นฉันเลยใช่ไหมโอ้เบคนดีมีแต่เธอคนเดียวเพียงเท่านั้นและทำไมถึงทำอย่างนั้นเพราะว่าฉันมันไม่ดีหรือว่าเธอยังไม่พอและทำไมเธอทำให้ฉันต้องรอเมื่อเธอหมดรักกันฉันก็คงเข้าใจเมื่อเธอไปมีใครคนใหม่ฉันคนนี้ก็คงต้องมานั่งเสียใจเธอเคยรู้บ้างไหมฉันต้องดิ้นรนทรมานสักเท่าใดและเธอก็ยังจะเดินอยู่กับเขาใช่ไหมก็ปล่อยฉันตายลงไปในความรักที่ฉันนั้นมีเธอ เธอพูดได้แค่เพียงแค่ลาก่อนส่วนเธอคงทำได้เพียงแค่ขอวอนให้เธอนั้นอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกเลยได้ไหมมันไม่ดีเมื่อเธอนั้นไม่ได้คิดจะรักกันฉันก็ไม่ได้คิดจะบังคับใจเธออยากจะขอให้เธอโชคดีกับเขาเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ฉันไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เคยมีความจริงแม้แต่ใจที่หลอกลวงเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ฉันไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เคยมีความหมายกับเธอตลอดมา เจ็บปวดแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ไม่อยากจะคิดให้เธอต้องกลับมารักกันและอยากให้เธอเข้าใจเมื่อไม่มีเธออีกแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ก็ไม่ต้องสนว่าฉันนั้นมันจะอยู่เช่นไรเมื่อมันไม่มีเธออีกแล้วมันไม่ได้แปลว่าฉันควรหยุดหายใจ ตัวเธอนั้นบอกกับเขาว่าฉันนั้นเป็นผู้ชายเฮงซวยและก็ไม่ได้รวยอยากอวยพรให้เธอไปดีกับเขาอยากให้เธอนั้นรักกันแต่จนชั่วนิรันดร์เธอคงคิดว่าเธอไม่เหมือนกับฉันเมื่อเธอคิดแยกทางเธอก็ไปให้ไกลและไม่มีเยื่อใยมาเกี่ยวฉันคนนี้ต้องทนต้องมานั่งเดียวดายเธอเคยรู้บ้างไหมฉันต้องดิ้นรนทรมานสักเท่าใดเธอก็ยังจะเดินอยู่กับเขาใช่ไหมก็ปล่อยฉันตายลงไปในความรักที่ฉันนั้นมีเธอ เธอพูดได้แค่เพียงแค่ลาก่อนส่วนเธอคงทำได้เพียงแค่ขอวอนให้เธอนั้นอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกเลยได้ไหมมันไม่ดีเมื่อเธอนั้นไม่ได้คิดจะรักกันฉันก็ไม่ได้คิดจะบังคับใจเธออยากจะขอให้เธอโชคดีกับเขาเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ฉันไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เคยมีความจริงแม้แต่ใจที่หลอกลวงเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ฉันไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เคยมีความหมายกับเธอตลอดมา เจ็บปวดแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ไม่อยากจะคิดให้เธอต้องกลับมารักกันและอยากให้เธอเข้าใจเมื่อไม่มีเธออีกแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ โอ้ ก็ไม่เป็นไรมันเธอจะเดินจากไปขอให้เธอนั้นมีความสุขกับคนที่เธอนั้นมั่นใจไม่เป็นไรผู้ชายคนนี้มันยังไม่ดีพอสำหรับเธอแต่ถึงยังไงก็ขออย่าได้พบเจออยากให้เธอนั้นจำเอาไว้ว่ากูคนนี้นะ BANKTANWC จบเพลงนี้มาหลายรับรองว่าคงต้องมีเฮโทษทีนะผมคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่เสเพลหรือว่าเกเร Oh yeah is my lady ไม่มีเธอแล้วมันทำให้ crazy ตอนนี้ใน Mary Jane everyday แดกเราจะเดินเซไม่มีใครจะสนใจกับหัวใจทั้งสี่ห้องผมเสียใจมากกันเลยซับไปสี่บ้องเธอจะคบกันในเรื่องนั้นคงไม่คล่องแต่จะขออย่างเดียวว่าผมมีแฟนใหม่เธออย่ามายืนจ้อง เธอพูดได้แค่เพียงแค่ลาก่อนส่วนฉันคงทำได้เพียงแค่ขอวอนให้เธอนั้นอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกเลยได้ไหมมันไม่ดีเมื่อเธอนั้นไม่ได้คิดจะรักกันฉันก็ไม่ได้คิดจะบังคับใจเธอแต่จะขอให้เธอโชคดีกับเขาเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ฉันมึงรู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เคยมีความจริงมีแต่ใจที่หลอกลวงเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ฉันมึงรู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เคยมีความหมายกับเธอตลอดมา
BT Bank Tazz baby.
Sweet Gang Sweet Bang Sweet Dream Record อีสานอีสานยโสธรวันยโสธรSweedDreamz Records วันยโสธร Bank Tazz วันยโสธร